สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาพาพี่น้องมาเลาะตลาดเซโนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่พี่เขาพี่ กำลังจะไปซื้อข้าวของพี่น้องเอ้ย เนาะเสื้อพงเสื้อผ้า เสื้อ
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
เสื้อกันหนาว เด็กน้อยผู้ใหญ่
มีหลายอย่างอยู่ มีซื้อเสื้อผ้าก่อนบ่
อ่า ซื้อหลายอย่างมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยชุดใหญ่ จากเพิ่นอันนั้นอยู่บ่ เออห่มแล้วบ่มะ เขาเปิดแล้วบ่เนาะวะว่าที่สิบโมงก็หานคือปิดหลายแท้เนาะ ห่านคือปิดหลายแท้ อันนี้สิเป็นหลอกทั้งขายพวกขายเสื้อผ้า ตลาดนี่มันใหญ่เลยพี่น้องเลยตลาดครบวงจรเนาะ มีทุกอย่าง นี่สากกระเบือยันเรือรบ
แม่น
อีหยัง โอ้ลืมเอาส่งมาตัดขาเนาะ ไปห้านนี่โลด นี่ ครบวงจรนี่
ทางคุณมีเสื้อเล็กน้อย
เสือเด็กหน่อยมีบ่
จะปี
ไปบังเหือ ก็ได้อยู่ดอก โอ้ยบักตัวใหญ่ฮะเด้มันสิไปใหญ่
ไม่ใช่ดอกเสือขยาวนะครับ
ไปตาอุ่นเนาะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะ <laughs> ไอเสือแขนยาวผู้หญิงนะ
ได้บอกนะ อันเดียวมันเหลือ
เอามันคือบางคักเถอะเนาะ โตเท่าไดนะ แสนหก
แสนห้า
แสนปลาย
ได้ยังบ่สั่งเขาเบิ่งเสื้อบ่ ส่งเรียกบ่
อันนี้ผู้ชายได้เนาะ
เลือกมันไม่ได้
มีซ้ายแหละเบิร์ราคาเดียวต่างสีเฉยๆ
อืมหนาเป็นตะอุ่นอะไร
นุ่มแบบนุ่มแบบใส่สบายนะ
วัดเขาได้ขอเขาอยากได้ที
มีสี เออมีสีน้ำตาลนำนี่เลย
ตัวเท่าใดน่ะ
แสนเก้าสิบ เอารถสิรุดให้ดอก เด็ก เช้าละงาม
สีดำ
สีดำยังอยู่นะ
สีดำสี
เอาตัวหนึ่งละ ตัวนั้นหัน กันราคาเดียว
นี่นะนี่เสื้อ
เด็กก็บ่เลือกเลยบ่ส่งค่ะ
เสื้อลิงๆลายๆนี่นะเสื้อกันหนาวเบิดแหละนี่คนๆเข็นๆมันนี่ อืม
มาเบิ่งไม่ส่งมีขาเด็บกับขาธรรมดา
เพิ่นเอา
ขาธรรมดาเอา
เอ๊ะเอาเบอร์หยัง
เอาเบอร์
สองสี่
สามสิบไป
สามสิบเนาะ สี่ สี่ใหญ่ ลำหรือฟ้า
โอเคซ้ำนี่แหละบ่ยากหรอกนี่ๆแม่น
เอาสองตัวเลยปะ ตัวนี้แสนเจ็ด เบิดละ
ยังเบิดแล้ว
เบิดละ
อืมอันนี้ก็ อันนี้ก็สำราคาใช่ไหม ยาบันนี้จะบอก
บอเอา
อันนั้นมันหนาเด้อ
เหลือบ่เลือกไม่สาว
อันนี้เท่าไรอันนี้
มีลายแบบ
โอเค
เออ
แสนเจ็ดเอาเอาน้ำแสนหาก็ได้
เออเออเอาไป
อันนี้ค่อยค่อย
อยู่เบื้องนี้เสือฮะเรามาปาเบื้องนี้บ่เลือก
ใช่
เบื้องนี้เจ๊
ได้จักโตแล้วเสื้อน่ะ
หาก็ได้สองโตเป็นบ่สองโตเลย
ตามเลย
เสื้อ
ตามบ่
เราจะบอกให้เอาตัวนี้
เสื้อทั้งเบิดน่ะห้าโตน่ะ
สี่ หาบ่
เกี่ยวได้ขอย
ของเจ้าเองบ่
แม่
ทั้งเบิดทั้งเบิดหาอะไรยังผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้
ของข่อยเอง
ผู้หญิงสองผู้เฮ้ยผู้หญิงสามผู้ชายสองน่ะ
ผู้หญิงสาม
อันนี้ผู้ชายนี่ในมือนี่
เออ
เออนี่ผู้ชาย
ผู้หญิงเอาอีกบ่
ยังขาดอีกตัวหนึ่ง
ร้านประจำเพิ่นน่าสิลดอยู่ดอก <coughs> การที่ว่ามาซื้อเสื้อผ้านี่มันก็ต้อง ซื้อร้านประจำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันจั่งสิได้ส่วนลดเนาะ แล้วเราก็เป็นลูกค้าประจำเขาหั้นนะ ซื้อหยังคือกันนั่นแหละมันก็ต้องเป็นจั่งซั้น คันสิซื้อร้านใหม่ไปเรื่อยๆนี่โอ้โห
อันนี้อันนี้น้ำ
แม่ค้าเขาสิ ติดใจกันซื้อร้านใหม่ไปเรื่อยๆ จักหน่อยเพิ่นสิเอ้ามามื้อนี้คือบ่ช่วยข้อยบ่ช่วยแต่ร้านนั้นก็ว่าไปแนวนั้นนะสิประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้บัดบ่ซื้อช่วยข้อยบัดซื้อช่วยแต่ผู้นั้นน้อเพราะว่าหั้นใด มันกินใจกันก็เลย
แม่นใช่บ่ เพราะว่า
เออ อันนี้ก็แม่นบ่
สอง
แม่น ใช่เออทอง ผู้หญิงกับทอง
สอง เอาอีกตัวหนึ่ง เอาไปอีกบ่วะ
แสนเก้าเลย แสนแปด
ไล่ราคาธรรมดาให้เด้อ
จ้าสิรุด
บ่ให้ไล่ราคาพิเศษให้ไล่ราคาธรรมดาให้
บ่ต้องว่าธรรมดาลุดลุดเลย <laughs> ลุดลุดเลยบ่ต้องธรรมดาก็ได้สิรุดให้ขาประจำ
ได้ยังบ่สักเทื่อบ่
ส่งนะจ๊ะแหละ
ส่งซองบ่
อืม นี่ส่ง ส่งได้ให้โต๊ะหนึ่งอันแสนเก้าก็ได้แสนเก้าพอดีเป็นสามแสนแปด
อ๋อ
มาบวกอันนี้ อันนี้รุดให้แสนแปดสิ
ใส่ไปคนละถุงเลยของข่อย
เสื้อ
ได้ยังบ่
โอเค
แสน
ลดน้ำเด้อ
จ้า
มาซื้อเลยเลยจำได้หรอว่า
ได้ เออ
มามื้อนี้แห้งหลาย
ไม่หลายเนาะ ฟรีล้านสามแสนสี่สิบพัน
เป็นล้านเลย
ได้เอามาจาก
ล้านปลาย
<laughs>
ไม่ได้ล้านเลยได้ล้านปลายเลย
คือตาย้านเนาะ ดีแต่ว่าเป็นล้านกี่กับล้านบาทไปหาทางใดเด้
ล้านสามแสนสี่สิบเลย ของตัวเองได้ตัวหนึ่งเนาะของหมูได้ปะกัน
ตัวแหงบ่ได้ยังนะ
นี่จะไปได้ที่เสือน
บ่บ่
ไปตรอพี่น้อง เรือเสื้อผ้าเด็กหน่อยมันต้องเขาหานเสื้อผ้าเด็กหน่อยผู้ทางนะ ทางไหนเนาะ ทางไหนกัน เออไปพี่ละไปนี่ก็ได้
ทั้งนี้บ่
ไปบ่มันไกล อืม
เออห่านมันกล้องมันลงรถเลย
อืม
แสนห้าปี
นี่เด้อเสื้อผ้าเด็กน้อย
ไป
เออบ่ไร โอ้ยมันอันนั้นนะ มันบาง มันบ่อุ่น
ได้อย่างบอกอ้ายสุกเสือบ่ ได้ยังบอกเอ้ย
เหลือเล็กน้อยนี่อยู่บ่
มีผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ใส่
เสือผู้ชายเด็กหน่อย กันหนาวบอกกันหนาว
เสื้อกันหนาว
ไม่ใส่
เต้
เพราะว่าเด้อไปบนไปบนบางๆอันนั้นนะ
กันหนาวเด็กน้อย
เสื้อบางๆนะ
อ้า
โอ้มันบางแท้ๆ
มันบ่ได้บาง
ห้าปี
ห้าปี
ห้าปีหกปี
เพราะว่าเขาถ่ายมากันได้สองนาทีดิ คือโคตรแท้ นี่จะพาเด็กน้อยนี่ จะพาเด็กน้อยหมดเลย นี่ นี่นะผู้ชายผู้หญิง อาถือข่อยสิเลือก
งบหกแสน
อันนี้นะสามปีใส่ได้ปะ
ครบวงจรเนาะ
เราซื้อเครื่องขายแล้วมื้ออื่นแหละมื้อนี้สิเมาแล้วก็
งามเด้อพี่น้องไอ้เสื้อผ้านี่เนาะ
หาซื้อไว้โลด
งามอีหลี
แม่น
อืม ชุดเท่าใดน่ะ เออ เอา เซโน อันนี้แม่บ่มักบ่นี่มีตัวงามๆ
หกแสน
หรือว่าใส่เขาก็งามพอแห้งแหละเนาะโอ้ย นี่นะพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าผู้หญิง เด็กน้อยผู้หญิงนี่โอ้ซ้ำมันสิอุ่นแล้วนี่นะ เนาะ ผ้าขนเนี่ยมันนุ่มแน่นี่ ซ้ำสิอุ่นนี่ ได้มีลูกผู้หญิงดอก นี่ๆๆๆๆ อ๋อ
หาใจก็บาทงาม
ก็หับเองกันต้องลดพิเศษ
พิเศษแล้วได้นี่ก็จะเอาจะเจ็ดจะว่าเอาลานเจ็ดเลยก็ได้ลูก
อืม
ไม่ห้องสองให้ ห้องแล้วนะอ่า
ตักที่เสือ
ห้องเอาคนทักยังว่ามีกล่องกระเป๋าบอก ถามมันจะ
เบิ่งถุงตีน นี่
เอาเอาเอาใส่ <coughs> ไปเด้พี่น้องเอ้ยสิเป็น
ตัวนี้เอาแสนหนึ่งเด้อ
ผู้โชคดี
ตัวนั้นสุดละแปด
ไปนำกันละบัด
อืม
เอาตัวนี้ก่อน
<coughs>
ตัวนี้ ขายแปดเอานำเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้ากับตัวนี้อัน สองอันเป็น เป็นแสนห้าแล้ว สองตัว ลองจะเอาสี่คู่กันเลยนะเออหาเนาะ เอาสี่สิบห้าพันนะ บวกใส่กันเลยได้บอก
บวกโลด <coughs>
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่บ่แม่น
เออ
หาแสนสิบห้าพันตัวนี้
อันนี้เด้
ตัวนี้บ่แม่นเอาสองสูตรบ่สูตรเดียวแต่ว่า
สุดเดียวสุดเดียว
สูตรเดียว
<coughs>
มันเป็นล้านสิบห้าพัน ปะก็ได้สิบห้า
เบิดสองล้านแล้วได้นี่เข้าสองหานเบิดสองล้าน
อ่านละละ
หานละล้าน
ละลาย อะไรของผู้ใหญ่ใส่ใหญ่ก็ได้บ่
ใส่แล้วแล้วสิเป็นหยัง
ยันว่าเปลืองถุงเจ้า
เก้าสิบห้า
ยังอีกบัด ทางบ่มีเนาะ ไม่ได้ทางทางบัดนี้บ่ใจสิได้
ใช่ ตัวเขียว
ตะกร้าใส่ผ้า
เออเขียวกับแม่
เท่าใดตัวเขียว
ตะกร้าใส่ผ้า
สี่ร้อยห้าสิบเอาสี่ร้อย เป็นเงินกีบ
ลองเงินกี่คือ
ร้อยแม่เนาะสองแสนเจ็ดสิบสองเป็นเงินกีบ
สองเจ็ดสอง
เจ็ดสิบสอง
แม่นี่เด็ดอ่ะ
ตัวละแปดสิบเจ็ดสิบห้าก็ได้
ใช้ตัวใหญ่อันนี้บ่ตัวใหญ่
แล้วก็ใหญ่กว่านี้บ่ใหญ่กว่านี้เราสามนั่นสีสีเขียวค่ะ
เออเอาสีเขียวหาก็ได้
สีเขียวค่ะ
เท่าไรอะนะ
ห้าสิบ
อืมเอาสีเขียวมา มีลายใส่มีลายขนาดมีลายราคา
เอาแบบนี้ดีกว่า
แบบใด
มันจะได้สองใบ เจ็ดสิบ
มีแล้วอันหนึ่งอันนี้ในเฮือนเขาฮะ
มันบ่พอใส่เอาอันนี้สองใบ
สองใบเนาะ
ตัวนี้บ่เอาดอกมันใหญ่โพด
ตัวใหญ่เลยนี่ครับมาเมื่อนี้ลำบากบ่ค่ะ
อันนี้สองแสนเจ็ดสิบ
สองแสนเจ็ดสิบสองสองแสนเจ็ด
สอง
นี่น่ะใหญ่ลืนนี่ฮะนะฮะ ฮะ
แตกนะ
แม่นบ่
ก็อยู่แถวนี่ใหญ่กว่านี้
เอาได้ไดดีวะ
อืม พิเศษนะเด้อ <laughs> โอ้ จะเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยแบบนี้ แบบจับ
เก้าร้อยไปแปดไหน
โอเค มีครบเบิดอยู่นี่ก็ดี ครบแล้วบ่ ครบแล้ว
ตั้งนั่งนี่บัก
ตั้งนั่งแบบ
ตั้งยาง
แบบอิงแบบนั้นบ่
บ่บ่ตั้ง ตะกร้าใส่สบู่เด้อ
เออตะกะสบู่ ไป โอเค อ่ะ
ตั้งนี่ก็ไหลสองอันสามสิบห้า
ตะกร้าใส่ผ้าผู้ใหญ่ตะกร้าใส่ผ้าเด็กน้อยเนาะได้แล้ว
อันเด้ไหนล่ะ
จดเป็นบินบ่
ใครที่เป็นวิน
บ่จดเป็นบินบ่
ฮะ ครบแล้วเนาะ
เบิดแล้วของแม่เหลือแต่ ไปซื้อ สบู่
น้อยไหลเก้าสิบอย่างนั้น อ่าตังนี่ใส่ <clears throat> ธรรมดาเขาขายสามพันมารุ่นให้สองอันนี่สามสิบห้า กาสบู่กับโอ้ยอันละแปดสามแปดเก้าสี่
เอาเอาลงทางงานดำโลด
แล้วก็อันนี้ห้าสิบ
บัดแล้ว
พอดีสี่แสนหกสิบเก้า
พอดีอ่ะ จะนำเขาไปไกลลมมันสิปิว <laughs>
สี่
ฮะ เมืองชนพอ ไกลละ
สะอาดเนาะ
โอเค
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย อันเด้นี่มาซอยข้างหน้านี่ นี่ เออ เออ เข้าไปเอาอีหยังก็ ยาสระผม
ยาสระผมก่อน
จะอย่างนี้
ยาสระผมขวดใหญ่
ขอบมือ
มีสบู่อยู่บ่
ชาบู ครบเลยแล้ววะ ครบพี่น้องเอ้ย หมวกสองใบ ไม้ผม จักไม้ยังครบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าได้เต็มกัน ตะกร้านะ อันนี้ก็สิเป็นของใส่ เต็มถัง กะละมัง หมอแหกแต่กระโปะ หมอบ่มีเนาะ <laughs> สบอกสบู่ยาสระผม
เอาบ่มี ครบ
เครื่องใส่แม่น
ครบมื้อนี้ละจัดชุดใหญ่นี่แหละ
เสื้อกันหนาว ใหญ่อันนี้แล้วมันนี่เบิดหลายล้านได้
จัดชุดใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เพราะเสื้อผ้ามันแพงเนาะ
ทั้งอันนี้ก็โอ้แพง เพราะว่า มันเป็นสินค้าไทยได
แม่น
สินค้าไทยได้นี่นะพี่น้อง
นำเขา
นำเข้า
มีแต่ของไทยหั่นแหละ
ก็เลยแพง เนาะ
คนลาวแต่ใช้ของไทย
ขอบคุณขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ที่ว่า
แม่น
อ่าสมทบเข้ามานี่แหละเนาะให้ซื้อไปช่วยเหลือคนทุกข์คนยากพี่น้องเอ้ย อ่ามีแม่ซับคุก แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็
แม่สามกุ๊ก
อ่าน้องรุ่งเนาะน้องสายลุง
น้องสายลุง
อ่าแล้วก็แม่ซับคุก ที่ว่าบ่าวลาวเป็นสะพานบุญนะเนาะให้เพิ่น
แม่สามกุ๊กกับน้องลุง
อ่าอยู่ดีมีแฮง
สอง
เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเนาะให้ไปร่ำไปรวยเก่าเนาะเป็นยังทำยังให้เจริญเจริญเนาะ
เฮ็ดหยังทำหยังกะ ขอให้เจริญนั่นแหละเนาะ
สิ่งสำคัญคือให้
อยู่ดีมีแฮง
อ่าอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ้านนี้ก็ดี
เดี๋ยว
นะสบายดีสบาย
อันนั้นก่อน ยืน โอเค